โอ้นี่น้ำหวานนี่
ถ้าสีเหลืองเหลืองนี่ตัวอ่อน
ใช่ กล้าเกจะเอาเครื่องเอาไอตัวมาดูด
เหลืองเหลือง
อืม
ดูเนาะ
แล้วเขาก็เอามาเก็บไว้ในนี้
เดี๋ยวจะลองดูดไหมเดี๋ยวไปเอาหลอดมามาให้ชิม
พัฒนาการ อาจารย์ลองดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวแกให้ชิมจากสดๆจากนี่เลย เนี่ยคือรังนี่มันน้ำหวานอยู่ในนี่
อืม
ดูมัน มันสร้างดีนะ อืม เนี่ยอาจารย์กินนะ
อืมกินไม่กลืนมันกลืนไม่ได้มันมันติดมันต้องมีอะไรหล่อลื่น
อาจารย์ ทำไมติดคอ เราเลื่อนอะไรเราเลื่อนอะไรเนี่ยอาจารย์ต้องมาอะไรเราเลื่อนอ่ะ
ก็มีแนวหล่อลื่นมันเยอะ
เออ
สักห้าหกเดือนนี่มันจะเปรี้ยวเลยมันจะอร่อยรสชาติมันจะอร่อยกว่านี้
อืม
โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยเก็บแค่
พี่ดอนลอง
บ่มไว้
มาดูดเลย
ดูดเลย
อันนี้นะ
ดูดเลยอาจารย์ดูดเลย
ใช่ค่ะ
ดูดอาจารย์ดูดเป็นไหม
นี่เหรอ
นะ จวบเลยอาจารย์ อ่ารสชาติ เปรี้ยวหวาน
อืมเปรี้ยวหวาน
อร่อยอาจารย์ดูดแล้วต้องดูดให้หมดเดี๋ยวบ้วนคืน
ดูดให้หมดดูดให้หมด
ดูดให้หมดอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งมันจะบอกว่าค้างคืนเนี่ย
ลองลอง
อืมหวาน
อันนี้
อืม
จะเริ่มดูดแล้วนะครับ พี่ดอนจะเริ่มดูดแล้ว
อ่าเป็นน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งชันโรงนะครับ
ชิมเข้าไปอีก <laughs> หลอดมันสั้น
คือเราสด สดจากรังดูดจากรังเลยนะครับ
ครับ
อืม
ชัดเจนนะครับ
เก่งมากเลยอันนี้บ่อน้ำผึ้งนะครับน้ำ
เสียงดูด เป็นไงบ้างครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เปรี้ยวหวานสมุนไพรนะครับ เหมือนอันนี้เลย เหมือนเบียร์ไหมครับ <laughs> เหมือนเหมือนไวน์ไหม
ดู
เหมือนไวน์เลย
อืม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวมันปิดของมันเองใช่ไหมกะ
ใช่ค่ะ
อืมสุดยอดเลยครับสุดะ
สุดะสุดะ
อืม สดจากนี่เลย นี่ความแตกต่าง